สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อมุกนะคะ ข้าพเจ้าจะมาเป็นพยานคำพยานในการที่ได้สัมผัสกับพระเจ้าค่ะ คือว่าข้าพเจ้าได้รับเชื่อโดยผ่านทางพี่สาวคนโตของข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็ตัดสินใจรับบัพติศมาที่นิวไวน์นครสวรรค์บ้านของน้องไมค์ค่ะ แต่ว่ามุกจะขอกล่าวอดีตที่ผ่านมา มุกได้ติดบุหรี่และสูบมันมาได้ถึง30 กว่าปีแล้วค่ะ จนมุกไปรับบัพติศมาเพื่อเป็นคนใหม่ แล้วมุกก็กลับมาที่บ้าน แล้วมุกก็หิวบุหรี่ค่ะ หยิบบุหรี่ขึ้นมาว่าจะสูบ ใจหนึ่งก็คิดว่าจะสูบดีหรือเปล่านะ ก็เราเพิ่งรับบัพติศมามาเมื่อไม่นานนี้เอง แต่มันก็ตัดสินใจสูบค่ะ พอสูบเข้าไปหน้าห้องน้ำแล้วก็เปิดตัวดูดไว้ในห้องน้ำ และทันใดนั้นก็มีเสียงแบบกังวานอยู่ในหูของข้าพเจ้าดังมากๆ เป็นเสียงใหญ่ๆ แล้วก็ดังๆ แล้วก็เป็นร่างสูงใหญ่ที่ใส่ชุดขาวคลุมศีรษะของมุกอยู่ค่ะ มุกก็เลยตกใจกลัวแล้วก็ตื่นตัวสั่นหมดเลยนะคะ มือสั่นตัวสั่น แล้วเสียงที่พูดออกมาก็คือบอกว่าให้เอาไปเผา เอาไปเผา มุกก็วิ่งจากตรงนั้นน่ะมากลางบ้าน แล้วจะมีโซฟาอยู่ มุกก็เอาหน้าเนี่ยซุกเข้าไปที่โซฟา แล้วก็ปากก็พูดกับพระเจ้าอะค่ะ ว่าลูกขอโทษค่ะ ลูกขอโทษ องค์พระบิดา องค์พระเจ้าเจ้าค่ะ ลูกขอโทษ ต่อไปนี้ลูกจะไม่ทำอีกแล้ว ลูกเกรงกลัวพระเจ้าแล้วค่ะ แล้วพอมุกตั้งสติได้ มุกก็เอาอุปกรณ์ที่สูบบุหรี่เนี่ยไปเผา เผาหมดเลยค่ะ แล้วหลังจากวันนั้นจนถึงณวันนี้ก็เวลาประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว ที่มุกไม่มีความหิวโหยบุหรี่หรือว่าอะไรเลย มุกมีแต่ความสันติสุขในใจ มุกไม่มีความทุกข์ที่หิวบุหรี่เลยค่ะ เหมือนกับว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับมุกตลอดเวลา เหมือนให้กำลังใจที่ว่าไม่ทำให้เรานึกถึงบุหรี่ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลย ที่ทรงรักและเมตตาลูกๆทุกคน ถึงลูกๆทุกคนจะทำบาปอะไรมาพระองค์ก็ยกโทษให้ค่ะ รักพระองค์มาก ขอบคุณสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ